ไฟไหม้ยังตัว
ไฟสาดไฟสาดไฟสาด
เอานี่เก้าอี้
แมนบอก
แมน
มันไม่สอนมาขนาดนั้นปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของซีรีส์ Channel นะคะ วันนี้นะคะแม่คิงอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านมี น้องๆนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆนะคะ จากแสงทองฟินแลนด์นะคะ ทีม costume แล้วก็ทีมแดนเซอร์นะคะนำโดยนิรุย Channel นะคะ วันนี้มาทานข้าวเย็นที่บ้านแม่คิงนะคะ เนื่องจากงานอะไรนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่คิงเองนะคะ ก็วันนี้ก็นัดน้องๆมาทานข้าวที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเสียเบิ่งบรรยากาศ เป็นครั้งแรกที่ได้จัดนะคะ ได้จัดงานวันเกิดที่แบบว่าแบบ มีน้องๆทีมงานมาร่วมนะคะ มาร่วมทีมมาร่วมกินข้าวข้าวข้าวแรงมาข้าวเย็นด้วยนะคะ ก็จะมีนิลุยนะคะมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวดูว่ามีใครบ้างนะคะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ เมรี่กำลัง ที่จะแบบอะไรคะยกอะไรคะ
อ่าเป็นเด็กเสิร์ฟค่ะแม่
อ๋อน้องเป็นเด็กเสิร์ฟ
ใช่ค่ะน้องเป็นเด็กเสิร์ฟไงคะ
อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ เป็นแบบอะไร
อ่ะคุณท่านเปา
เสิร์ฟน้องแน็กด้วย
เสิร์ฟปลาปลาครัว
เสิร์ฟอูหลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชาอูหลงนี่
วินเนอร์มาเข้ากล้องกับแม่หน่อย
ทำไมน้ำแข็งมาวางไว้อย่างนี้น่ะ
เอาแม่จูนเอาใส่ที่มันใส่สิคะ
สวัสดี เอฟ ซี ด้วย
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ช่องซีรีส์ Channel วันนี้น้องวินเนอร์มากับแม่ปอกับพ่อบีนะคะแต่ว่าขับรถมาเองมาก่อนมาถึงก่อนนะคะ
พี่อย่าทำ
ครั้งแรกหรือเปล่าที่มาบ้านแม่ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
ครั้งก่อนมากินย่างไก่ไง
ใช่ครั้งที่สองมาตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่ใน
ไม่เอาพี่ตีไม่เอา
มาตอนนั้นน่ะวินเนอร์มาตอนนั้น พวกแม่กำลังซ้อมซ้อมโชว์การแสดงของวันเกิดผู้ใหญ่บ้าน แล้ววินเนอร์ก็มา
ใช่
แล้วก็มากินข้าว
มากินข้าวนะ
แบบบรรยากาศมืดๆหน้าบ้าน
แมน บรรยากาศดีมากนะพี่น้องทันมีโอกาสเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
อยากให้มาดีๆครับ
ค่ะ ยวนทงหน้าเป็นบอลวินเนอร์
แมน
เออ ลูกข่อยกับบอลไปไซ
ตี
มาฝ่าแม่พี่ตีเอาไปข้างนอกลูกไปข้างนอก มานี่ป้าป้าไม่พาไปกินขนม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านนอกกันนะคะทุกคน
มันไม่สอนมาขนาดนั้นปะเนี่ย
ไฟสาดไฟสาดไฟสาด
เอานี่เก้าอี้
แมนบอก
แมน
ลงขาด
ไปทาน
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. แล้วนึงค่ะ Happy birthday to you. Hey, hey, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
จะหันหน้ามาเลยไปอยู่พุ่นไม่ไม่
Happy birthday to you.
ขอบคุณนะคะ
ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ได้ผัวรวยๆรอๆเด้อ
โอ้ย ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่มางานวันเกิดวันนี้นะคะ ก็คือประมาณว่าแบบไม่ได้เตรียมกันนานเนาะทั้งแบบลาบเป็ดโน่นนี่นั่นนะคะ ก็แบบขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในในงานวันนี้ ขอบคุณบ้านฮักลูกชายที่แบบว่าสนับสนุน การจัดงานในวันนี้ด้วยนะคะ ประมาณน่าจะ แปดพัน นะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณนิรุยชาแนลผู้จัดการของแพรวพราวแสงทองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณพ่อมีอะไรจะกล่าวถึงลูกไหมคะ
เอา
อุ้ยนั่นอายอีกละ
เอาเลยค่ะเทียนเหนื่อยแล้ว
เบา
โอ้ย
อีเล็ก
กันหายใจเด้อมันว่าดาบเด้อเทียน
โอ้โอ้
เทียนบอดาบได้น่ะนะ
ไม่เทียน ถูก
เอาล่มเด้อเอาน้
โอ้ยนะ
สุขสันต์วันเกิดค่
กินไม่ได้นะลูก
เอาแต่มาได้
ะ
ขอบคุณนี้ลุยค่ะ
เดี๋ยวมันดับ
ใส่เลยค่ะ
ของ
ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ไหม
อะไรคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะลูก
ใส่เด็กก็ได้ใส่เด็กก็เปลี่ยนบอก
ใส่ว่าได้ให้สกี
อ๋อบอย
นี่โอ้ยโกโด
วิบ เอวสูงมานั่นค่ะ
งาน
บิกินี่
ใส่ได้ไหม
อะไรเอ
โอ่
ย
้
เสื้อนะคะรีวายเสื้อแขนยาวรีวายจากนิลุยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
แม่ยุ้ย เสื้อตัวนี้อาจจะบ่ได้ใส่เอง
เป็นอย่างอ่ะ ก็จะไม่ได้ใส่เอง
จักอาจจะไม่ได้ใส่เองเสื้อตัวนี้
โอ้
อ๋อ อันนี้
Happy birthday to you
ไม่ช่วยยังไม่หมดเลย
โอ้
ต้องทำแบบ feeling ด้วย
มิกดามมิกดาม
feeling feeling
มิกดามมิกดาม
ฮัลโหล โอ้ใจได้พอดีเลย
ใครอยากกินเค้กก็ด้านหลัง
เอาแม่ใส่เสื้อคู่เหรอวันนี้น่ะ นี่ดิ
โอ้ย
เป็นแฟนกันเหรอ
แฟนกัน
จะบอกว่าเป็นครั้งเป็นเทื่อแรกพี่น้องเป็นเทื่อแรกที่แบบว่าจัดงานวันเกิดแบบนี้แล้วก็แบบว่า
เอาซ้ำกันไง
มีน้องนุ่งแบบว่ามาร่วมงานจริงจังขนาด ไม่ต้องดราม่าว่าเอ้าทุกคนสีมาคืออย่างคือบอไซแมนโนนนี่นั่นเพราะว่าทุก
ฉีดแล้วค่ะ
ทีมงานเดียวกันนะคะ
คนที่มาวันนี้คือเป็นทีมงานของแสงทองฟินแลนด์แบบว่าใกล้ชิดแล้วทุกคนก็คือแบบว่า
อย่าให้ดิล่ะ
โดนแบบ
แย่หูดังแล้ว
บริไฮถือแง่
มีเรื่องเดียวที่จะให้
ถือแง่ ถึงแย่หูดังแล้วแย่หูดังอีกตรวจแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องปลอดภัยแน่นอน
หิวบ่นาง
จนหูพุ่น
ก็วันเกิดปีนี้ก็ไม่อะไรคือประมาณว่าขอให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่ ดูแลคุณพ่อดูแลครอบครัวไปจนอ่า
และดูแล
นานๆนะคะ
อย่าปาก เรารู้กัน
ได้บอก
และดูแลใคร
เสือตัวนี้ซื้อให้นั่นให้เห็นใจตลอดเด้อว่าเป็นมาจ้ะไม่ให้ผู้ใดผู้ดึงใจอ่ะ
นั่นแล้ว
ไม่ก็อาจจะแบบเออพอดีใส่
นะคะขอบคุณนี่ลุยด้วยนะคะขอบคุณนี่ลุยขอบคุณแม่ปอพ่อบีทน้องวินเนอร์แล้วก็ทีมงานแดนเซอร์ทีมงาน costume ทุกคนที่มาร่วมขอบคุณน้องเล็กจากอ่า
คุณนายตำรวจ
เออคุณนายตำรวจก็มาวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยที่เอาเค้กมาเซอร์ไพรส์ที่แรกบอกว่า
เออคุณนายตำรวจ
ไม่มาแต่ว่าก็มานะคะก็ขอบคุณมากเลยคนอยากเซอร์ไพรส์
เพิ่นอยากโซ่พาย ตอนแรก ตำรวจเพิ่งไปออกงานแล้วเพิ่งออกไปงานด้วย
เออ
เขาวิ่งเขาวิ่ง
เพิ่งกลัว
โอเค เดี๋ยวจะให้คุณพ่อ
เออ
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 เดี๋ยวจะให้คุณพ่อแบบอวยพรวันเกิด
บ่มีหยังหลายแล้วก็สิอวยพรให้อยู่ดีมีแรงมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนั่นแหละครับ ลูกเต้าที่มาร่วมงานเด้อมาทุกคนทุกคน
ขอบคุณค่ะหลังจากนี้เราก็จะกินลาบเป็ดนะครับพี่น้องคะลาบเป็ดเนาะเออน้องอ่าน้องน้องเบิ้งใช่ไหมคะ เออประเทศฟาร์มเป็ดนะครับเพิ่นทำมาให้และเราก็ร่วมด้วยช่วยกันทำอ่าให้มันเป็นแบบอาหารเมนูในวันนี้นะคะยังไงเดี๋ยวทุกคนก็จะร่วมรับประทานอาหารเย็นในวันนี้นะคะขอบคุณที่มาร่วมงานวันเกิดครบรอบสามสิบแปดปี
สามสิบเก้า
นะคะ สามสิบแปด
อ่ะ
ตัวหรือเปล่
ไว้
เขาซื้อเลขสามเก้าไหม
า
สามเก้าเหรอ
อืมสามเก้าแล้วแม่
ไม่ยังว่าสี่สิบขึ้นแล้วนะ
ไม่ใช่หน้ามันโกงอายุนะคะ
ไม่ในหน้าไม่ได้โกงผม
สามสิบแปดปีพี่น้องนะคะขอบคุณมากเลยขอให้
ตกงานแล้วใช่ไหมนี่
เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ของนิรุย Channel เอฟ ซี ของช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์แล้วก็
มาก
ทุกๆช่องนะคะมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหน
แต่มาอยากโซ่นะ
ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
หน้าเขาไหลโซ่มาอยาก
อ่าแล้วก็ขอให้ร่ำขอให้รวยตลอดปีและตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you.
Stop!